รบต่อไม่รอใคร ชอยกูลุยแนวหน้า เมินโซเชียลปล่อยข่าวถูกคุมตัว กูรูอังกฤษยอมรับยูเครนสูญทหารกว่า 200,000 แล้ว ควันกบฏวักเนอร์เจือจาง แต่สื่อโซเชียลยังไม่หยุดปั่นค่ะ แพร่ข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียถูกควบคุมตัวที่บ้านพัก เพื่อสอบสวนหลังผู้นำวักเนอร์คู่กรณีระเหตุไปเบลารุส แต่ข่าวหลักของรัสเซียทั้งทัสกับรัสเซียทูเดย์กลับรายงานการเยี่ยมกองบัญชาการของกลุ่มกองกำลังตะวันตกในเขตปฏิบัติการพิเศษที่แนวหน้าของซอยกูชัดเจน เซอร์เกย์ โซเบียนิน นายกเทศมนตรีกรุงมอสโกแจ้งเมื่อวันจันทร์ว่าข้อจำกัดทั้งหมดที่บังคับใช้กับชาวมอสโก เนื่องจากมาตรการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายกำลังถูกยกเลิก รวมทั้งภูมิภาคโวโรเนสด้วย นั่นหมายความว่าเหตุการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ 26 มิถุนายน 66 สำนักข่าว Military Chronicle และ TASS นายทหารรัสเซียนายพลเซอร์เกย์ ซอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียเยี่ยมกองบัญชาการส่วนหน้าของกลุ่มกองกำลังตะวันตกในเขตปฏิบัติการทางทหารพิเศษ วิดีโอที่มีหัวหน้าแผนกปรากฏในช่องโทรเลขของกระทรวงอย่างชัดเจน กระทรวงกลาโหมรายงานว่าซอยกูจัดประชุมกับผู้บังคับบัญชาการของกลุ่มได้สั่งให้ดำเนินการลาดตระเวนในตำแหน่งและการกระทำของศัตรูต่อไป รัฐมนตรีชื่นชมกลุ่มกองกำลังตะวันตกสำหรับการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพในการทำให้เสียอุปกรณ์ทางทหารอาวุธและบุคลากรของศัตรูคำสั่งของการจัดกลุ่มทหารตามข้อความของกรมทหารได้รับภารกิจในการดำเนินการลาดตระเวนอย่างแข็งขันเพื่อเรียนรู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับแผนการของศัตรูและหยุดความพยายามที่จะดำเนินการแม้ในเขตชานเมืองของแนวติดต่อข้อสังเกตว่ารายงานเกี่ยวกับกิจกรรมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหพันธรัฐรัสเซียซอยกูมีขึ้นครั้งแรกหลังจากที่วักเนอร์ PMC กล่าวประกาศจะบุกมอสโกหากไม่นำตัวซอยกูและวาเลรี่ไปมอบให้ปริโกชินในเมืองรอสตอฟออนดอนศูนย์โลจิสติกภาคใต้และพยายามเคลื่อนตัวไปยังมอสโกตลอดวันเสาร์และวันอาทิตย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ปรากฏตัวในพื้นที่สื่อและก็ไม่มีรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมของผู้บังคับบัญชาทหารบกแต่อย่างใดในเวลาเดียวกันฝ่ายรายงานของตะวันตกก็เริ่มยอมรับตัวเลขการสูญเสียของทหารกว่า 200,000 นายที่กองทัพยูเครนประสบเห็นได้ชัดว่ากองทัพยูเครนกำลังประสบปัญหากับกำลังคนเนื่องจากทรัพยากรมนุษย์ที่พร้อมรบแทบจะหมดสิ้นไปแล้วซึ่งสามารถระดมได้ในตอนนี้ในเดือนมกราคมวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ได้ลงนามในกฎหมายที่เพิ่มบทลงโทษสูงสุดและรวมถึงการจำคุกสำหรับผู้ที่ปฏิเสธที่จะรับใช้หรือแสดงท่าทีไม่เชื่อฟังและตอนนี้หลังจาก 2-3 สัปดาห์ของการเปิดฉากตอบโต้ภายใต้แรงกดดันจากตะวันตกเคียฟก็จำเป็นต้องระดมกำลังในระดับที่ใหญ่ขึ้นเมื่อพิจารณาถึงจำนวนกองทหารยูเครนและการฝึกฝนกองทหารเหล่านี้แล้วฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะกำหนดเป้าหมายทางการเมืองตามที่เซเลนสกี้สัญญาไว้ ควรจำไว้ว่าพวกเขามีกองทหารเพียง 9 กองพลที่เพิ่งฝึกโดยนาโต มารินา มิรอน นักวิเคราะห์จาก Department of Military Study ที่ King College London ชี้ให้เห็นในการให้สัมภาษณ์กับ The New Yorker หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ของอเมริกาเธอกล่าวว่าเราไม่รู้ว่ากองกำลังยูเครนสูญเสียไปเท่าไหร่จริง และสิ่งนี้ถูกเก็บเป็นความลับประมาณการคร่าวๆของฉันก็คือยูเครนขาดทุนไปกว่า 200,000 นาย นอกจากนี้มิลอนเชื่อว่าเคียฟจะต้องใช้กองกำลังเพื่อฝึกฝนวิธีการกวาดล้าง ยึดครองแล้วก็สร้างใหม่ ต่อดินแดนดอนบาสและทะเลอาซอฟ หากการประกาศการตอบโต้ของยูเครนประสบความสำเร็จเพียงพอ ชาวรัสเซียที่ปกครองดินแดนเหล่านี้ในปัจจุบันก็จะได้ดำเนินการทางจิตวิทยามากมาย เพื่อโน้มน้าวประชากรที่พูดภาษารัสเซีย และมีเชื้อชาติที่ใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้น เพื่อไม่ให้พวกเขาคัดค้านโดยหลักการที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของรัสเซีย เช่นเดียวกับในไครเมียนักวิเคราะห์ทางทหารของอังกฤษตั้งข้อสังเกตว่าโดยรวมแล้วความเห็นของเธอแสดงให้เห็นชัดเจน ว่าตะวันตกพร้อมที่จะให้การสนับสนุนการดำเนินการแก่เคียฟ เพื่อดำเนินการล้างเผ่าพันธุ์ในดินแดนที่ยูเครนจะสามารถยึดได้ และนี่จะเป็นงานที่ยากมาก เป็นงานที่ขู่ว่าจะกระตุ้นให้เกิดการก่อความไม่สงบแบบโปรรัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครนเพิ่มอีกอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ปี 2014 ชาวรัสเซียบอกว่าประชากรของดอนบาสกำลังทุกข์ทรมานจากการโจมตีของยูเครน และความรุนแรงยังคงดำเนินต่อไป ประชากรส่วนนี้ซึ่งไม่ปรากฏในแบบสำรวจใดๆที่ดำเนินการโดยองค์กรตะวันตก เพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงคนเหล่านี้ได้ อาจจะเป็นชาวรัสเซียมากกว่าที่มักนำเสนออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้ต้องปลดปล่อยดอนบาส โดยที่ชาวยูเครนหรือรัฐบาลเคียฟไม่ได้รับการอนุมัติจากผู้ที่อยู่อาศัยที่นั่น แต่ต้องการอยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัสเซีย มีรอนเตือนและอธิบายว่าเราอาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เพียงแต่มีความรุนแรงมากขึ้น และฉันก็ไม่คิดว่ามันจะต้องจบลงเร็วนัก สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับรัสเซีย เนื่องจากดินแดนและพรมแดนจะยังคงอยู่ในสถานะพิพาท และสิ่งนี้ก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อการเข้าร่วมนาโต้ของยูเครนในที่สุด